อ่ะนะครับมาดู พระขุนแผนพรายแก้วมงคลเก้าเสือสมิงรุ่นแรกหลวงปู่คำภีร์คัมภีโรนะครับวัดป่าพุทธาราม อำเภอบัวขาวนะทำไมผมถึงเรียกบัวขาวเพราะว่าชื่อเก่าเขาชื่อบัวขาว <laughs> ไม่ใช่บัวขาวประชาเมฆนะนะนี่คืออำเภอกุชินารายนะอยู่ใกล้ๆบ้านผมนี่แหละนะผมก็อยู่ร้อยเอ็ด กุชินารายบัวขาวก็อยู่นี่นี่อยู่ตรง อ่าอยู่ติดกับเขาวงนะฮะติดเขาวงแถวนั้นเป็นคนภูไทย เป็นคนภูไทยนะครับ หลวงปู่คำภีร์ คัมภีโรวัดป่าพุทธาราม ตำบลเหล่าใหญ่นะครับอันนี้มองเห็นไหม อำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับอ่ะ มาดูกันดีกว่านะครับ เหลืออยู่ทั้งหมดสี่องค์นะครับ จะให้ดูว่ามีเหลือองค์ไหนบ้าง อันนี้คือเนื้อดินเจ็ดป่าช้านะดินเจ็ดป่าช้านะของแรงนะผสมอิฐผสมเนื้ออิฐมีลูกเก่านะเนื้ออิฐมีลูกเก่าผสมเหล็กไหลฝังตะปูผีโรยผงเด็กเลื่อนลางผีสร้างแปดสิบองค์นะคือเขาสร้างทั้งหมด แปดพัน องค์นะฮะ พระก็จะมีลุ้นหนึ่งร้อยรายการนะสร้าง แปดพัน องค์นะทั้งหมดองค์นี้ก็สร้าง แปดสิบองค์นะครับนี่ นี่นะครับ สวยๆนะ แล้วก็หลังยันห้าด้วยนะครับนะ หลังยันห้าด้วยนะครับ เลขสี่ตัวเดียวทุกท่านครับนี่นะมองเห็นไหมเอ่ย เลขสี่ตัวเดียวนะชัดไหม กล้องไม่โฟกัสอ่ะเห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มองเห็นไหม เอ้ากล้องไม่โฟกัสแป๊บนึงนะเห็นไหมเอ่ย แต่แต่มันเหมือนมองเห็นอยู่เนาะเลขสี่เนาะ แป๊บนึงขออนุญาตถอยแป๊บนึงอ่ะถอยกล้องอ่าโอเคอ่ะถอยกล้องเลขสี่นะครับเลขสี่นะเห็นไหม ต่อโค้ดตัวนะนะครับเลขสี่นะ นี่นะ เอาเอาเท่ารายการลุ้นทุกท่านเอาสองร้อยห้าสิบบาทท่านไหนจะรับแจ้งมา สองร้อยห้าสิบบาทนะครับนะองค์นี้นะท่านไหนรับแจ้งมานะครับสองร้อยห้าสิบบาทครับอ่ะ ขออนุญาตผ่านนะครับ อ่ารอท่านที่ ที่อยากได้นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์นี้เลย เนื้อพญาว่านช้างผสมโขลงนี่เน้นทางเมตตานะว่านผสมโขลงนะครับ ผสมผงไม้ด้ามมีดอาคมนั่นไง เป็นด้ามมีดด้วยนะ ไม้ด้ามมีดนะมีดอาคมนะฮะ ผงน้ำมันว่านหนึ่งร้อยแปดเพชรกับหลังแบบสร้างแปดสิบองค์แล้วก็เป็นเพชรกับด้วยทุกท่านดูสิ เห็นนะ เนี่ยนะเป็นเพชรกับองค์พระสวยมาก เห็นไหม นี่เห็นนะ สวยนะครับดูสิ เป็นเพชรกับด้วยนะ เอา อันนี้หลุดโอ้ย แผ่นโค้ดหลุดแผ่นเลขหลุด เลขสิบสาม อ้าว นี่ อ๋อหลุดเขาทากาวไว้ตรงนี้เออเอา เออ อ่ะองค์นี้ก็ อ่ะองค์นี้ผ่านก่อนแล้วกันนะครับนะถ้ามีปัญหาหรือหรือใครรับได้นะมันเนี่ยนะ เนี่ยนะหลุดแค่นี้ก็ไปติดกาวก็ได้นะ เอา อืมนะผมไม่รู้จะว่ายังไง ถ้าใครจะเอาก็แจ้งมาแล้วกันครับ <laughs> ไม่เอาก็เดี๋ยวเก็บไปนะ โอเคอ่ะองค์ต่อไปดีกว่านะองค์ต่อไป องค์นี้เป็นเนื้อขาว นี่ คือเนื้อเอาติดกับทาง เนื้อพระกุเก่าพระธาตุนาดูนฝังเม็ดพระธาตุอืม อันนี้ของดีเลยทุกท่าน เนื้อพระกุเก่าพระธาตุนาดูน ฝังเม็ดพระธาตุนาดูนอืมพระธาตุนาดูนอายุพันกว่าปีนะฮะ เนี่ยอยู่มหาสารคามเนี่ยนะพระธาตุนาดูนนะ โอ้โหรายการนี้น่าสนใจมากเลยนะ กรุเก่าพระธาตุนาดูนทุกท่านดูสิ และฝังเม็ดพระธาตุนาดูนด้วยตรงนี้ตรงหน้าอกเนี่ยนะ เห็นไหมโอ้โหหลังเสือด้วย สวยมากนะครับ เห็นไหม เลขอะไร แป๊บนึงนะขออนุญาตดูเลขก่อน เลขสองแปดครับทุกท่านครับต่อโค้ดตัวนะเลขสองแปดนะ เอาราคาพิเศษนะ ต่อให้เป็นพระธาตุนาดูนก็เอาพิเศษไป นะครับเอาสองร้อยห้าสิบบาทพอนะครับก็ เอาไปเท่ารายการรุ่นนี่แหละนะครับสองร้อยห้าสิบพอก็แบ่งกันไป นะครับอ่ะขออนุญาตเก็บ องค์สุดท้ายครับ เป็น เนื้อว่านดอก ว่านดอกทองเนื้อเหลือง ฝังตะกรุดสาริกาทองแดงคู่ ด้านหลังติดจีวรหลวงปู่คำพีสร้างแปดสิบองค์นะครับ นี่ ด้านหน้ามีเกศาเหรอใช่ไหม อ๋อนี่นี่ โอ้ด้านหน้าเป็นเกศานะฮะนี่นี่เป็นเส้นผมหลวงปู่คำพีนะทุกท่านดูสิ นี่เห็นเปล่า เกศาหลวงปู่คำพีโอ้โหเต็มเลยดูสิ มีเกศาจีวรนะครับเนี่ยนะ จีวรตอกแล้วก็ตะกรุดตอกทับไว้ องค์นี้ผมเรียกว่าองค์ครูเลยแล้วกันนะ องค์เนี้ยนะครับเห็นไหม เกศาจีวรแล้วก็มีตะกรุดตอกเข้าไปตอกทับจีวรเข้าไป นะแล้วก็มีเกศาดูสิท่านดูดิ โอ้เกศาหลวงปู่มางี้เลยดูดิ โอ้โหนะองค์นี้นะผมเรียกว่าองค์ครูละกันนะครับเอาสามร้อยบาทนะองค์ครูองค์นี้ นะท่านไหนจะรับก็แจ้งมาไม่เอาเดี๋ยวผมเลี่ยมไว้เลยนะองค์ครูนี่ยังไงก็มีราคาแล้วเป็นรุ่นแรกด้วยหลวงปู่คัมภีร์ท่านก็สร้างปีนี้ท่านสร้างแค่สองรุ่นพอนะ มีแค่สองรุ่นมีเหรียญรุ่นแรกแล้วก็พระผงรุ่นแรกนี่แหละตอนนี้หลวงปู่คัมภีร์ล่าสุดท่านออกธุดงค์แล้วนะ ท่านไม่ได้อยู่วัดนะครับใครไปหาหลวงปู่คัมภีร์ตอนเนี้ยไม่เจอท่านนะที่วัดนะไม่ไม่เจอนะท่านต้องดูข่าวก่อนนะ ติดตามข่าวก่อนนะอย่าเพิ่งไปมั่วซั่วนะฮะ ตอนนี้ที่วัดท่านไม่อยู่นะท่านออกธุดงค์แล้วนะครับผมได้ดูในกลุ่มเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะท่านออกธุดงค์แล้วนะหลวงปู่คัมภีร์ท่านอายุเจ็ดสิบปีแต่ว่าท่านยังออกธุดงค์อยู่เรื่อยๆนะครับนะหลวงปู่คัมภีร์นะใครจะไปกราบท่านก็ต้องเช็คข้อมูลข่าวสารก่อนอ่ะใครจะรับองค์ไหนก็แจ้งมาสำหรับพระขุนแผนพรายแก้วมงคล เก้าเสือสมิง นะเป็นพระขุนแผนพรายรุ่นแรกของหลวงปู่คัมภีร์ด้วย นะครับท่านไหนจะรับก็องค์ไหนก็แจ้งเข้ามานะครับเดี๋ยวพาไปดูรุ่นอื่นต่อนะครับ